ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ พอดี อันนี้ครับพี่น้องมีโปรแกรมการกินอีกแล้วครับนี่อุ
โอ้
้
สวัสดีครับผม
ยบ่าวหยองได้หยังครับบ่าวหยอง
นี
ได้อีหยังเลยนี่
่ หนูครับบ่แม่นแมวเลย
อู้ก็ได้ตัวใหญ่แท้
โอ้ไปยิงมาเนาะ คนมาเนาะ
อู้ ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องอู้
เมื่อคืนเลย ไปยิงมา
เบิ่งเบิ่งเอามาปั๊บ โอ้พี่น้อง หนูครับหนู อันนี้มันแม่นหนูเลี้ยงนะครับนี่ ไอ้หนู
หนูนาหนูนา
หนูหน้าครับ
นุพุกนุพุกธรรมศาสตร์
หนูพุกหนูพุกไหม โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับเดี๋ยวสิ ย่างครับมื้อนี้เดี๋ยวย่างหนูครับพี่น้อง มาตามไปครับแซ่บบ่แซ่บมื้อนี้สูตรแซ่บเสยแม่นบ่บ่หยอง
เย้ อยู่เสือครับผม
สูตรแซ่บเสย โอเคครับผม
นั่งน้ำหลวงกัน
เบิ่งครับพี่น้องโอ้ย
นั่งอูรูดอยู่
ฝ่ามือหนึ่งเลยครับโอ้ นี่ต้นนี้กับบ่าวหยองนี่ครับโอ้
ดำคือเรืออยู่
แต่ ตู้เย็นไว้มันแข็งโอ้ ตัวใหญ่เลัยตัวนี้
ต วนี้ยิงมันหลายมือแล้วตัวนี้
โอ้ยิงมันหลายมือแล้วบ่
หลายมือแล้ว
มาตรฐานอีหลีบ่าวหยอง มาตรฐานคือเก่าเนาะฝีมือบ่ตก
เขาดินกลาง เขาดินกลาง
ฝีมือบ่ตกหมานอีหลีเลย ครับพี่น้องโอ้ใส่เตาแล้วครับนี่จักโตหรือบ่หยอง
2 4
หก
6
โอ้ อันนี้เป็นใส่มินิที่สุดแล้ว
นี่
ต้นหน่อยกว่าหมูเขา
ใส่กระจิดิด
โอ้พี่น้องเบิ่งฝ่ามือหนึ่งนะครับนี่โอ้ แต่ละโตเลยมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยครับ
กำลังเสีย
บ่หยองหมานอีหลีเลย
ดินการ
มาทานอีหลีเลย นี่ครับเอาปิดปิดปิดเตาลงมา เดี๋ยวอบไว้ครับพี่น้อง จักนาทีบ่หยอง
จักเราเปิดเบิ่งเรื่อยๆครับ
เปิดเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวสิใหม่ก่อน
โอ้ครับ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งตอนสุกเบิ่ง สิออกมาสภาพได้ใหม่บ่ อย่าไปแย่มันสิควันขึ้น อัดไว้ก่อนบ่ อันนี้เป็นเตา ย่างเตาย่างครับ
ไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์
โอเคครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับไก่สุกยังเนาะ โอ้เดี๋ยว
ปิดปิดปิด
ปีนกันปีนกัน โอ
บ่ไหม้ บ่ไหมบ่ไหม
บ่ไหมบ่ไหม โอ้ บ่ไหมบ่ไหมเดี๋ยว
โอ
เป็นจังได้ อุ้ยพอดีพอดี
พอดีบ่
เดี๋ยว
เอาส่งล้างลงเนาะ
เอาส่งล่างลงส่งล่างลงที่นี่ โอ้ยสิไหมพูดบ่บ่หยอง
บ่บ่บ่
หนังกำลังพอดีเลยนี่ครับพี่น้อง ติดหางติดหาง
นี่เดี๋ยวให้
พอดีเลยพอดีเลย
วันละขวดเลยนะ
จังบ่
อุ้ยเดี๋ยว
จังบอนี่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 
อื
ปาบ
อู้นี่พอดีเลยเอายกไปทางพุ่นเนี่ยตัวนี้
ทางไหน ทางขอบนะ
วะนี่วางนี้
กอบนนี่
ทางขอบนี่เนาะ
นี่วางนี้ เออ
กรอบบ่
คือใหม่วะ
โอ้อะพี่น้องเดี๋ยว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 เอาตัวนี้มันอยู่ไกลไฟ
เนี่ย
หางตัวนี้คือใหม่
หามันออกไปนอก
นี่หางมันออกไปนอกนี่
อ๋อหักลำรถเป็นอย่างเออ
โอ้ตกใหญ่เลย
หักลำเลย
เอา
บ่ตัวนี้มันบ่ได้สุก
ซีมหางเลยบ่
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
พริกพริก
ที่จริงตัวเอาตะแกรงมาอีกอันหนึ่งหยองมันจะบ่ติดพริกก่อนปึ๊บ กูเกือบใหม่เลยพี่เมนเห็นบ่
โอ้
โอ้
อันนี้พอดี
โอ้ตัวนี้พอดีเลยตัวนี้พอดีเดี๋ยวอีกจังจะน้อยก็ได้กินครับพี่น้องเอาโอเคโอเค
เดี๋ยว
เอามาหยอง
ขยับใส่ไฟกัน
ขยับขยับใส่ไฟขยับใส่ไฟ
อันนี้คือบ่ไว้ทางกลาง
ไหนตัวนี้นะเอาขอบไฟไฟมันมอมอยเอา
โอเคครับพี่น้องเอา
เออ
เฮ้ยโอ้มาแล้วครับพี่น้อง
ผลงานกลางคืนผลงานกลางคืน
มันงานขึ้น
ผลงานเมื่อคืนครับพี่น้องโอ้
โอ้มันตัว
ย
หมานอยู่ตัว
ตัวไง
มานอยู่มันอู้ตัวนี้ตัวใหญ่ไหมนี่นี่นี่
ไหน
นี่นี่ตัวนี้
แต่นังบ่แห้งไหม
โอ้แต่หนัง
บอกพี่จ่าอยู่นั่นเห็นมา
อู้
บ่
อันนี้เป็นน้ำจิ้มครับผม
น้ำจิ้มรสเด็ด
กินเบิ่ง
มาหยองซิเบิ้งซิเบิ้งมาหยอง
ขาหายอีกแล้ว
ขาหายอีกแล้ว
หางกระหาย
อ๋อหางก็หาย
เขาไม่ได้ใส่บักนาวซ้ำ
บ่
กินแต่ขามันเนาะ โอ้ย
ถ้าบูมาไหม เจ็ดโอ้ทางนี้
เจ็บเลย
เอามาครับพี่น้องกินย่างหนูด้วยกันครับพี่น้องค่ำคืนนี้โอ้เหลืออีกจักตัวบ่หยอง
เอาเลยเอาเลย หา
อีกสาม
อีกสามบ่
<laughs> อีกสอง หนูหาตัว
อีกสาม อีกสามตัว
กับตัวหน่อยมานับ
หมดจากแล้ว
ทำไมบ่นับ
ตัวหน่อยมานับ มานับเอานี้
หนูนาหนูนาตัวแรกในรอบปีเลยนี่
แจ็คเล่นขาหยุดเลยเนาะ
<laughs> เอาแล้วทางนี้เนี่ย
โอ้มันไหม
อู้มัน
มันอย่างไรหนูครับ
หนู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 
โอ้โหมันว่ะ
กำลังหอนๆเลยครับพี่น้องคืนนี้กินย่างหนูด้วยกันครับ
โอ้ ขอโทษขออภัยแล้วล่ะเด้อ
อุ้ยเป็นยังบ่ยองกินข้าวแล้วบ่ โอ้เดี๋ยว
หนูก็อยู่
ขอหนังมัน โอ้
สุกไปเยอะ
มันหอนอยู่ไหม
มืออื่นบุญแล้วใจสิสุกหรอ
เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นหนูหน้าเลยครับบ่เป็นหนูฟาร์ม
เจ้า
เอ้ยมาตั้ม
โอ้สุดยอดเลยครับตัวแรกในรอบปี
เออจริงนะนี่ ใช่
ปีนี้เลยนี่ไม่ใช่หนูนานะ
อืม
ถ้าหนูเลี้ยงต่างอีกแบบหนึ่ง
แล้ว
โอ้กว่าจะยิงได้เนาะเดินไปกิโลเนาะ
ย่างจากนี่ไปฮอดสุรินทร์แล้ว มันขึ้น
มันไก่
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันคือเขาทาเสร็จเนาะ
ก็ถ่าย
ผมไม่สวยดีเนาะ
เอาเขาเนี่ยจังน้อยนะ
นั่นเห็นบ่ว่าแล้วกูพลาดแล้ว
เอาหยุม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 
น้อยน้อย
อืมก็ให้
จังน้อย เออ พอแล้วพอแล้ว มาครับพี่น้องกินข้าวกับย่างหนูกันครับพี่น้องนี่มื้อนี้
มันขึ้นก็ยังกินกับใบตองเนาะ
โอ้ยมันคือมันนี่ตัวนี้อู้ ผู้เดียวต้นบักไงเลย
โอ้นี่
โอ้กินอิ่มหลายบ่ได้เด้นี่
ขา
เป็นยังมันสิรับ
สิบ่ได้กินย่าง
ง่วง
นัว
เอ้อบ่หยองนะ
คนเดียวเลยนี่
แซ่บครับ
มันอร่อยตรงหมักนี่เอง เครื่องถึง
โอเคครับพี่น้อง
กินก่อนประท่านเขา
กินก่อนครับบ่ทันเขาครับโอ้ย
มัน
ไว้ติดตามคลิปหน้าครับผม
จำไว้คือหลายอะ
โอเคครับผม สวัสดีครับ